เข้าหาใหม่กันนะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเชอเบลดัมซิ่งนะคะ วันที่2กับการ
พ่อมันตกมันตก
กู้รถ
ทำเลยก่อน
เรียงไม้ คูโบต้า8 ตันนะคะคันนี้ เรียงไม้มาตั้งแต่นู่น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  เรียงเดินมา เพื่อจะมาโกยดินด้านข้างออกนะคะ
เดี๋ยวชี้ไปนั่นแน่
โอ้ยเห็นบ่เป็นยามาช็อต ลูกบึ้มแม่นะ มาลุ้นกันต่ออีกวันนะคะ
บัดตักขี้ดินออกแล้วมันนี่คือแน่นดีแท้
หลังจากเมื่อคืน กู้คันนี้ไปไม่สำเร็จ
พอผิดแล้วแทงมันน่ะร้อยเบิดแล้วเนาะ
บาดเสียว
ว่าเดียว แกจะไม่เห็นทานยาก
เท่าแก่ครับเอง
ผานลงเด้ ยกผานบ่ขึ้นเด้ ยกผานขึ้นแน่ตีบอกแล้วยกผานขึ้นแน่
มองนี่บ่มีใหม่บอกคือมันลุบลงไปแล้วอ๋อมันลุบ
ปั่นครับปั่นเลยพอแล้ว
โซ่จะตก
โอ้ยเลยกับผมได้ ยางว่าปั่นแตก
มองนี่ต้องเอาไม้มาใส่อีก
ต้องปั่นแตกเลย แล้วแตกเขามันบ่ได้
เบิ่งห้อยยางมาขนาดห้อไม้มีแต่ขอนใหญ่ๆเด้ ลุบหมดแล้วบ่เห็นไม้แล้ว
หาแม่เขาขอถามดู
ไม้อยู่นี่เพราะว่าคักกว่าหลายอยู่ดอก โอ้ยเบิ่งสายยางกับดูดน้ำ
แต่มันจะโตได้
เดี๋ยวบิดไปขาบเลยบ่ครับบิดไปขาบก้อนนั่นเลยบ่ บิดแล้วมันขันไหนก็มันติดตกอ่ะตัว ค่อยๆบิดค่อยๆบิดแล้วก็ปั้นไหม
อ้าวเอาแล้ว เจ้าคูโบต้า
ไม่อยู่ใส่เนี่ย
จะพยายามเดินไป เพื่อเอาดินออกที่ข้างรถนะคะ เฮ็ดหวาดเสียวเนาะ
มันมีไม้อยู่หรอก ตัวนี้มันมีไม้เบิดอยู่ไปเลย
มัน
ลงนะ ลงเอาอยู่ทั้งไม้อยู่ ไม่เด็ด อย่างแค่ดาบก็เรียกมาเอาย่างครับไป ไปนี่นะไปเข้านี่นะ
ไปยางไว้ไปโลด
โอ้มันมีไม้ก้อนอยู่ไปเลยมีไม้ตัวนี้ก็มี ไปไป ไปเลยมาไปเลยนี่
ไปไป
ไปเดี๋ยวยาเขาป่วยแล้ว
ไปง่ายๆ
บ่ออกไปเลยก่อนเลยบ่ บ่ออกไปแต่เข้าหนึ่งมาสักใหม่ตัวนี้ลงกันบ่ ออกไปเอาไม้น้อยมาดีกว่า ขึ้นใจเนี้ย รถไม่บ่ทางนั้น
เด้ทางนั้นคิดว่าหลุดไหม
ทางนั้นเป็นไหม อย่าย่างบิดเข้ามาทางใหม่เรื่อยๆย่างบิดเข้ามาทางนี้เรื่อยๆ
ไม่มันอยู่ไสแน่บอกเพิ่นเสียง
ไม่มันหลุบลงแล้วบ่แม่นติ
ผมมีแห้งแล้ว บ่มันมีแต่สิลงให้ไปเรื่อยๆบ่มันมีใหม่อยู่ซื้อนี่ก็มีใหม่ บ่ทางนี้หลุด
ไม่กับเสียงทางคุณมันหลุดหัวแหม่
ก็แล้วเราก็หมายว่าบิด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 เข้ามา รถไม่ข้างนั้นสิเดี๋ยวนี้ คาดว่า
แท็กข้างขวาหลุดไหม ลุ้นระทึกนะคะจะมากู้หรือจะมา จมอีก โอ้ยนอ
ขวาไม่หันมาเลยนะขวาไม่ดูหน่อยมาก่อน
ไปอีก ไปอีกไปอีกไปอีกเราเข้าบิดมาพี่เพราะว่ากันไม่อยู่นี่บิดมาพี่
ค่อยๆเด้อเฒ่าแก่ค่อยๆค่อยๆ
ถอยถอย คำน้ำแน่คำน้ำแน่ ดันดันดัน
โอ้ตันเล่าหลายเล่าเกาหัวเหรอ
กูจะฟังใครดีวะ
ค่อยๆเด้อเฒ่าแก่ ค่อยๆบีด ค่อยๆบีด ค่อยๆ
ปลอดภัย มาซอยกันขึ้น
ไม่ตอนนี้นะดูดิไม่ตอนนี้แม่ตอนนี้นะ
แสดงว่ามันลึกก็นั่นน่ะ
เอาด้ามบักโจมาเอาด้ามบักโจมาว่าสิดูสิ
ดีกว่าบ่เบาๆ
เบาๆเด้อพี่
ค่อยๆค่อยๆ
มันเฮ็ดได้ครับ
เปลี่ยนพลขับ เพื่อดี
ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆไป โอ้ยเนาะ
โอ้
เบาเบาใจเย็นๆ
ไม่เบิดเลยมันบ่ พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพูดไปพูดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอกันพอกันเอาไม้ตรงนี้ออกไปเราพ่อแม่นติ
โอ้ยพูดเขาไปแล้วอยู่พูด ไปไปไปเลย ไม่มีเบิดอยู่นี่ ไปเลย เดี๋ยวแต่งดีๆแล้วจะเข้าไปไหม
เรียนที่ค่ะเรียนเขาแก่แล้วเก่งหมดแล้ว แกกอบประสาทบ่ไปสู่มือบ่ทางตาแล้วเปลี่ยนคนขับด่วน
เดี๋ยวพี่ ครับ
ออกไปบ่ได้เด้กันเอาบ้างไหมล่ะ
เดี๋ยว
ใจเย็น
ไม่เอาเสียสิบเสีย ว่าสิไปก้นหันบ่
แม่น
สิไปก้นหันก็ต้องเอาไม้ไปพุ่นก้นยังเอาไม้กลับขึ้นมา เออเอาไปท่อนเดียวเลยล่ะ
มันได้บ่ไป
สิว่าจมตัดล่องอยู่ตัวเก่าสิ
นี่เอาว่าแค่
เอาตัวใหญ่ออกแหมเคลียร์ตัวใหญ่ออกแหม แต่ก็ว่างเพลงเขาแหม เออนั่นน่ะเคลียร์ไปไว้ทางข้างก่อน เอาออกไปเลย มันบ่ไหลดอกป๋า มันบ่ ก็ลองออก เคลียร์ตัดลงลงเลย เคลียร์ปัดออกไปก่อน
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เออเอามาไว้ซื้อให้มันมาไว้ในแมคโครก็ได้ตัว เออนั่นน่ะคือลงมาโลด เออพ่อ นั่นละ เอาใหม่มานะเอาใหม่มานะ มันเห็นแห้งโหดมันบอกแก
เบาๆพี่เบาๆ
มันกับเครื่องแห้งมันโยกมันโยกแต่ของลงไหม
มัน ก็ลุก
เออ
ทุลักทุเลกว่าจะเข้าไปใกล้รถแมคโครได้นะคะ ดูสภาพ ไม้ขอนใหญ่ๆนี่ก็จมมิดไปอยู่ใต้บาดาลเรียบร้อยแล้ว บอกมันแหน่เฮ็ดเบาๆวางสิ ขับรถจังคนบ่เคยขับนี่แหม
ให้คือว่าเจะของกำลังหัดขับแมคโครแหมมันจะสิไปได้
ได้ไหมคนหนึ่งพอดีป่ะรถไปเหยียบซื้อนี่พอดีเนาะ
เฮ็ดรถจังคนบ่เคยขับนี่
ไปแล้วไปใกล้ถึงเป้าหมายแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะออกได้
อืม <laughs>
คนเอาได้ปะ คนเอาไปเหยียบก้อนเด้อตอนไหนท่อนนึงอ่ะ เอาต้องเอาตอนไกลอย่าของแล้วบ่เอาได้ตอนไกล ก็บ่เห็นหรอก
ยื้อมาอีกหน่อยนึง
ฮะ
ยื้อมาอีกหน่อยนึง
แถวนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขาด เมืองกองเชียร์ถ้าเขาห้องบอกเบาเบาบอกอันนึงก็ซีดรถว่าซั่น
สี่ล่ะ ยุ่งสิ
เขาบิดไปทางนึงกัน
เออไอเรียกเอาเรียก
<laughs> กองเชียร์
ว้าว
คือพ่ออุ้มครับ
ขับรถใจฮ้อน ทั้งตบยุง
พูดด้วยนี่พูดพอได้ทั้ง
ว่า พอแล้วเดี๋ยวตกไม่เอาเลยได้อยู่ท่านี้นะ
เรื่องที่บอกมาวางคือ
ให้มันดูดน้ำอยู่หมองนี่ โอ้เออว่ะ
แม่น
ไป ขุดออกนะคะ แต่ดินก็สไลด์ลงสไลด์ลงเรื่อยๆเหมือนเดิม ตบอัดมันเข้าได้บ่ <laughs> ถมหญ้าแล้วเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวเราสิยากอีก โอ้ย เจ้าอย่ามาเกี่ยวอยู่ข้างหัวอยู่นี่เด้อ สถานการณ์ก็ตึงเครียดนะคะ
สามารถคือว่าอันกระเป๋าไว้ตั้งแล้วออกแน่
เริ่มขยับตัวแล้วนะคะ เจ้า140หลังจากที่ตัดไม้มาทั้งวันแล้วก็ปูไม้ ขุดเอาดินออกนะคะ เจ้า104ก็เริ่มขยับตัวแล้ว มารอลุ้นกันนะคะ เบาๆ
ยิ้มเบิ้งยิ้มเบิ้งแผ่นอยู่ไหน ยิ้มเบิ้งก่อน
เป็นตะเดียงแท้
ท่านหอดเด้
โอ้ยโอ้ย
ไม่มาได้บ่ แหมผมไม่รถร้อยเลยแหม รถไม่คือเฮาสิดันไม่เข้าไปน้ำเรารถเจ้าก็ต้องร้อยมาเหยียบไม่นะ ว่าไอ้จี ไอ้รถเขาไม่ให้ผู้วัดแข่งอยู่ซื้อไหนจะเอาคันนี้เขาสอดเอา
มันซอยได้อยู่โตมัน
เอาได้บ่ เดี๋ยวมันเอาไม่การนี่คันนี้ก็ยางไม่ได้แล้ว เออเอาไปเพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันสีเที่ยงไอ้บ่สินี่
ลองโยกเบิ้งเออนั่นโยกได้อยู่ โยกเหรอดันเลย
เอายางเอายางเลย
จังสั่นหลายเฮ็ดค่อยๆจังสั่นหล่ะถึงแล้ว
นี่เขาอันลูกน้องสร้างช่องแก
เดินหน้าแล้วก็กดไม่เข้าไปน้ำ ดาราอยู่เลยเหยียบ เหยียบเลย
เออเออ
กดไม่เข้าไป กดไม่นะกดไม่
เออ
เอาดันไม่ไป เอาไม่ให้มันยืนทั้งแผล
มา
ค่อยๆเด้อ ค่อยที่
เปลี่ยนคนขับอีกแล้ว เปลี่ยนคนขับบีเฮ็ดเบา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 
เบาอยู่แล้วกำลังหาได้นี่ล่ะ
โอ้ เปลี่ยนคนขับเต็มมือนะ
ขอเองขอจะของเองตอนนี้ให้เหยียบก่อน
เบาๆเบาๆ ยัดใหม่ไปนะ ค่อยๆเออ
เออ ขยับแล้ว
เอาดันใหม่ไป
เบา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  ใจเย็นเย็นๆใจเย็นเย็นๆบี
เบา
เบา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  เฮ็ดใจเย็นเย็นๆขึ้นแท้งสิ
ๆค่อย
ไปไป
ๆค่อย
ข้าง ไปเร็วมาเร็วมาเร็ว
ๆค่อยๆค่อยๆ เอาใหม่
พี่ยังเอาแขวแม่เอาหนังแม่เอาหนังเอาหนัง
ดันไป
โอ้ยมันหมื่น
ขันมันขึ้นใหม่ได้มันโล่งเลย
เฮ็ดเบาๆใจเย็นเย็นๆเฮ็ดเบาๆใจเย็นเย็นๆ โอ้ย หมุนหมุน
เบาๆ ให้แต่มันงัดได้แค่ได้นั่นน่ะ
ไอ้แต่มันขึ้นไม่พอใช้ได้เนี่ย
เฮ็ดใจ หอนก็รถมีแต่เสียนี่
แม่นรุดใหม่หรอบ่นั่น บ่แม่นใหม่รุดหรอบ่
ยกมือขึ้นอีกมันบิดบ่นั่น
เหยียบเดินหน้าอย่างเดียว
ขึ้นใหม่ให้ได้ก่อน เออน่ะใหม่อยู่ใส่ว่ะ
ลงเรือที่นี่นี่ลงเรือลงเรือที่บ้าน เอาสิเอาคนสอดเลยบ่
เกี่ยวคน
เอามัน
บ่หันคือจังมัน
เริ่มใหม่ยกที่สองนะคะ ขึ้นเด้อขึ้นไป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  ไป
ใจเย็น
นั่นนั่นเริ่มแล้วเริ่มหมุนแล้วหมุนแล้ว ลองขุดดินออกนะคะ แล้วก็ลอง ขยับตัว ว่างหันจะอีหยังเจอุด อันอยู่จังสิเออ เออ เห็นบ่นี่ เออถึกใจคอยคักบ่นี่ ขึ้นมากินน้ำเมื่อกี้นะคะ ก็เลยติวไปนิดนึง
เออมันต้องนิ่ม
ใจเย็นๆอย่าใจห่อนก็ลด ประสบการณ์จะสอนเราเองนะ ประสบการณ์คือครู
ไม่บ่
มันหมื่นบ่
มันจะทำพุ่นดันเลยบ่ มันดันขึ้นได้นะมันหมุนเลยบ่
เบาๆเบาๆ อย่าเคลียร์มันลงมาเลย ไปไปไป
เหยียบแล้วนี่เหยียบไม่แล้วเนี่ยเหยียบไม่แล้วเนี่ย
เหยียบเหยียบอยู่นะ
น้ำมันเดินหน้าไปแล้วมันพลิกกันเอา
อย่ามันหลุดแหม เบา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 
เพราะว่ามันเอียงออกมาทีเดียว
เดี๋ยวเอาขั้นหน่อยมายัดไหม
เดี๋ยวจกดินกันเอาไม้มาลงลุงวัด
เอา
ตอนนี้มันมาจากสี่ได้บาทมันบ่
แมนเหมือนมันเป๋มาทางนี้
ไปโดนหัวเสียบเด้เผาเขาเด้อ
ลองไปยันมองกันดินนี้ออกไปอีกกันนะ
ตัวสวิงมาอีก
สวิงมาอีก
มันเหยียบไม่หลายป่ะครับ
มึงต้องพยายามเดี๋ยวมันว่าไม่พี่ พยายามอย่าฟังอยู่หลาย
ดันนะพี่มันมีคนพูด
มันเป๋บอกง่ายๆซะ เออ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 
ว่ากัน ว่ากัน
พอ
ว่ากัน
จอดตั้งจุดแล้วน้ำคุณจะไม่เขาไม่อีก เอาขั้นหน่อยเขาก็จบคนออกไปไม่เขามา
ว่าไงวะ
โอ้ย
มาได้หรอ
ฟังฟัง ว่าจะมาไปหนุนดิเขาจบเปิดไปแล้วเขาไม่
ลุยต่อยกสี่
อ้าวยกที่สี่ผ่านไปนิ่ง
วิ่งตีละครั้ง
ๆ
เอามันคืนเด้อ มัน ตูดินแหม ต้องตักหนีบ่ เบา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  เดี๋ยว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  อย่าเฮ็ดแห้งเฮ็ดใจเย็นๆเฮ็ดเบาๆ
ไปแข็งไป ไม่ว่า ทั้งหมดที่ข้างพวกไผ่นอก โอเค แกหางเดือนเริ่มมันถูกกันแบบนี้
บ่
แม่เราแกยึดข้างแม่
บ่แม่นเสียงานเราไหลออกเลย
แล้วกูคือใจก็ท้อแกมา เสื้อหมอ
อ้วนอ้วนเฮ็ดเบาๆอ้วน
คอยคอย
เออเออค่อยๆยุ่ยไปค่อย
อยากมีคนสอนไปให้จังหวะนี้แม่ซ้ำมันเด้งขึ้นให้คนต้องร้องตรงว่ะ
ไม่สิงานแต่ว่าใหม่ไงค่อย
ๆค่อยๆง้างอ้วน
อ้วนนึงเลยบ่มัน
เอามือเจ้าของงานแต่บ่
เพราะว่าอยากให้มันขึ้นสูงกว่านี้กันสูงกว่านี้นะ
ดากมันลงคือบางหัน อัน เบาเด้ออัน ตัวอัน อย่าเอาดินลงมาอย่าเอาดินลงมา
ทับเจ้าของอีกซะเนาะ
บีเฮ็ดรถเบาๆบี
เบาที่สุด จริงๆโอ้ยผมเจ้าของอีกซะเนาะ
เบิงเบิง
ว่าได้ตาถึงเรื่อง
ย่างเดียวไม่มันยังเป็น
อ้วนอ้วนเฮ็ดเบาๆอ้วน
ขึ้น
ไปเด้
ค่อยๆใจเย็นไม่ต้องเฝ้าค่อยๆไปขวาไม่อีกแล้วอย่าเบือด
อ
เอาไม่มาเอาไม่มา
ขวาไม่มาก่อนอีกค่อยๆใจเย็นค่อยๆมันไปเยอะทำไมมันได้ไปเข่าเด้ตัวนั้นเข่าเด้
เอาไม่ลงมาเยี่ยม
ตัวนั้นเข่า
ไอ้เกียรตัวนั้นลงมาเหยียบ
มันสิบ่ตู้อันนี้บ่
กวาด
อันค้อนไม่หันแหม้มันสิหาเด้
ไหนบ้าง
มันเลยสิเสียหลักเด้
รถขึ้นได้บ่นี่ขวานนี่ขวานเปล่า
มันสิเสียหลักถืออันนี้เด้
เออเอาบ่
เฮ็ดเบาๆเฮ็ดเบาๆ
ไม่อยู่ใส่วะ
มันนั่น
ไม่บ่คืน
ดี มันอยู่ทั้งแขก
เออ
ไม่มันอยู่ทั้งแขกเกี่ยวไปกัน
ไม่มันลอย เออกดกดกดเอ
เออ เออเออเออ
อยางน้ำยางน้ำได้บ่ยางน้ำเออ
เข้าแล้วเข้า
กดกดกดแล้วก็
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เบาๆเด้อเบาๆ
ค่อยๆใจเย็นๆ
มันตูดขี้ดิน มันมีแต่อยู่ขี้ดินเด้
เอาไล่หนาอย่างเดียวยังมันถอยมา ทั้งที่
ตะวันจะรับขอบฟ้าเวลาจะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ สู้ต่อยกห้ายกห้ายกสุดท้ายยกสุดท้ายแล้วเด้ ให้มันขึ้นเด้อ แม่ยานางเอ้ยเจ้าที่เจ้าทาง ขึ้นง่ายๆ
ไปเดินไปดี
เบาๆอ้วนเฮ็ดเบาๆใจเย็นๆอ้วน
ลาค่อยๆตูดไปเรื่อยๆ เหยียบไปเหยียบ
อ้วนเฮ็ดเบาๆเด้ออย่าเฮ็ดแห้งเฮ็ดแห้งมันดิ้นลงเด้
พอค่อยๆทำหาหมองครับลูกไปเรื่อยๆใจเย็น
ใจเย็นๆไป
เด้อไปเอ้ยมาลูกมาหลาน
อยู่ลูกหลานขึ้นแน
เออ่นั่นข้างหน้ามันบ่ทันได้
ไปพี่ไปพี่
ไป
ไปอยู่ลูกหลานขึ้นเด้อแม่ยานางเอ้ย
พอกันพี่ทำไม่ลงไปอีก
เออคือแล้ว
ทำไม่ลงไปแล้ว
คาบแล้วคาบเหลือขอนนั่น
ดันดันดันลง
ทำไม่ลงไป
เหยียบแล้วมันบ่คาบแล้วเออค่อยๆเบาๆเด้อเบาๆ
เดี๋ยวบอกมาเอามือมันดึง ลงดึงมือบอกมาเตะเจ็บเบาใจมัน
เจ้าของเฮ็ดเบาๆเฮ็ดเบาๆ สามารถเบิ่งดีๆเด้อ
เบิ้งใหม่ดีๆเด้อสามารถ
ไปไปไปกันต่อนะคะ มันแกนบ่ล่ะ
แจ้งมาแล้วประมาณ ให้มันทำต่อไปนะประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีเดี๋ยว อ้าวไปเด้ออยู่ลูกหลานขืนอีพ่อใหญ่เอ้ย เบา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  เบาเบา ขยับแล้วนะคะนิดนึงนะคะ ไปไปไปอย่าเฮ็ดเสียจังหวะ
เอาดินออก เอาจิตตกออก เอาจิตตกเอาจิตตกไม่ออกไป
คนผู้เดียวเรียนขืนขั้นนั้นแรงเจ๊บุญเป็นยังไง รุ่นหลายหายใจบ่ทั่วท้อง เดี๋ยว ค่อยๆตักดินตักตมออกด้วยนะคะ ขยับมาแล้วนะคะจากจุดนี้นี่ ถ้าดินแรงก็จะลงแรง ตอนนี้ตะวันก็ รับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ การดึงของเราก็ ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามคลิปหน้านะคะว่า จะขึ้นไหม ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ กับภารกิจการกู้สถานี140วันที่2แล้วให้อยาก ขึ้นอยากกลับบ้านแล้ว